นี่ครับผมเบื้องหลังการถ่ายทำครับผมเพลง เอ็ม วี
นี่นางเอกแต่งหน้า
นะครับนี่นางเอกกำลังแต่งหน้าพระเอก เอ็ม วี ครับผม
ชีวิตจริงเรารักกันค่ะ
ครับผมนี่วิว ที่สะพานแดงครับผม มาเก่งเอาแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้นี่เป็นคนจุดอ่ะ
พี่ตุ๊ดครับ
ตุ๊ดเอาไปเช่
พี่ตุ๊ดอาปาเช่ครับผม นี่ครับเคนมาแล้ว
เคนเอาทองมา
นี่ พี่เคนอะไรครับ อ่า
เคนมีทองกี่เส้น
จริงๆเธอเป็นผู้หญิงหลายใจ คนคุยกันหลายคนคนคุยกัน
อ่านี่กำลังเทคสองครับผมฉากสอง นางเอกพระเอกกำลังกำลังเดิน พาสโลปอยู่ณริมสะพานแดง
น้องกูเก็บเช็ดชู่พี่เก็บเช็ดชู่มัน เดี๋ยวจะถอยเด้อ จับแก้มจับผมหน่อยก็ได้จะได้ค่ะ ไปโทรศัพท์
เบื้องหลังครับผมการถ่ายทำ นี่พระเอกนางเอกกำลังดูปลากระโฮกันอยู่
ใครเก่ง
เดี๋ยวไปไปมาผมชอบพี่จริงๆนะ ไอ้นี่เจ้าชู้นะ ไม่ธรรมดา
ลูกศิษย์ผมเอง
เอาเมียสองคนน่ะ
แต่นี่มันดูเด็กดีนะ
ไอเนี่ยเจ้าชู้แต่ถ้าพวกเนี้ยโคตรเจ้าชู้อ่ะเนี่ยพวกเนี้ย
ยิ่งกว่าใช่ไหม
ยิ่งกว่า
เดี๋ยวลูกกลัวกลัวกลัว
เอาพี่ครับ
โอเคแล้ว
เอาเขาเดินมาอีกทีนึงเดินมาเลยนะ เดิน
เดินเดิน
อ่าตอนนี้พระเอกนางเอกกำลังเดินมาเลยครับผม
คู่กันมาหน่อย หยอกกันนิดนึง
เอาละครับ นี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำครับ ผมเมียเอาแล้วครับผม อ่า เลิกกอง
ในเสื้อ เช็ดไปไหน
รูปแรงๆคือรูปอะไรอ่ะ น่ากลัวมากเลย ผมไม่กลัวเลย
นี่ตกลงมันเป็น character หรือตัวจริง
ว่าเรื่องไอ้นี่ อะไรวะเรื่อง
ไปไปไปเอาสู้กับเสื้อพี่